เพลงชาติวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า ตอนออกรถ
ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันนะ หากเจอใครที่ดีกว่า สัญญาได้ไหม
ตอนจัดทรง ตอนรถชน
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือ
เฮ้ยรถกูเป็นไรปะวะเนี่ย โอ้ยโล่งอกไปนึกว่าเป็นอะไรตื่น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  โอ้ยฝันไปนี่หว่าโอ้ย ไม่เป็นไรแล้ว